ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันที่สองลักษณะนิสัยทั่วไปของคนที่เกิดในวันที่สองนั้นมักจะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีความรู้สึกอ่อนไหวและเป็นคนที่อาจจะทำร้ายจิตใจคนอื่นได้มากเลยทีเดียว ในบางครั้งอาจจะมีนิสัยรักสันโดษเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่เหมาะแก่การเรียนเกี่ยวกับทางด้านอักษรศาสตร์เป็นคนที่มีความคิดซับซ้อนสติปัญญาของคนที่เกิดวันที่สองนั้นเป็นคนที่สามารถเอาตัวรอดได้สูงจะเป็นคนที่สมัยใหม่อาจจะก้าวทันโลกทันเหตุการณ์ได้อย่างดีเลยทีเดียวการเดินทางไกลยิ่งจะทำให้คนที่เกิดวันที่สองนั้นมีความรู้มากมายมากยิ่งขึ้นอาชีพที่เหมาะสำหรับคนที่เกิดในวันที่สองนั้นคนวันที่สองนั้นเป็นคนที่ชอบทำงานอยู่กับที่หรือทำธุรกิจแล้วก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามเป็นหลักอาจจะเป็นนักประดิษฐ์อาจจะเป็นคนที่มีความคิดด้านสิ่งแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นคนที่มักจะไม่ค่อยทะเยอทะยานเป็นคนที่สามารถที่จะช่วยรับผิดชอบกับคนอื่นได้เป็นอย่างง่ายเป็นนักการทูตที่ดีเป็นคนที่สามารถเอาความสามารถของตัวเองพัฒนาต่อยอดได้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันที่สองนั้น ชีวิตของคนที่เกิดวันที่สองมักจะมีรักหลายครั้ง และมักจะเชื่อคำของเพศตรงข้ามง่ายๆกว่าจะรู้ว่ารักแท้คืออะไรก็อาจจะต้องมีความผิดหวังกับความรักมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เป็นคนที่มีจินตนาการทางด้านความรักค่อนข้างสูงเป็นคนที่มีลักษณะเด่นเป็นธรรมชาติทำให้เกิดการลุ่มหลงในลักษณะของวัยหนุ่มสาวได้ง่าย สำหรับคนที่เกิดในวันที่สองในเดือนมกราคมคนที่เกิดในวันที่สองในเดือนมกราคมเป็นคนใจอ่อนใจเย็นแต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วคนที่เกิดวันที่สองในเดือนมกราคมนี้มักจะเป็นคนที่ชอบทำตัวเป็นที่จุดเด่น ให้กับตัวเองอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมักจะมีศัตรูคอยแข่งแย่งหรือสร้างความวุ่นวายค่อนข้างสูง ดังนั้นคนที่เกิดในวันที่สองในเดือนมกราคมอย่าพยายามเป็นคนใจร้อนจะประคับประคองชีวิตของตนเองนั้นให้ผ่านพ้นราบรื่นไปได้ด้วยดี คนที่เกิดในวันที่สองในเดือนกุมภาพันธ์คนที่เกิดในวันที่สองในเดือนกุมภาพันธ์นั้นมักจะเป็นผู้ช่วยของคนทั้งหลายเป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามค่อนข้างมากเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่สามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆแต่อาจจะไม่รุ่งโรจน์มากมายนักแต่รับรองได้ว่าคนที่เกิดในวันที่สองในเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะไม่ค่อยอับจนแต่ก็ควรระมัดระวังปัญหาเรื่องสุขภาพบ้าง คนที่เกิดในวันที่2ในเดือนมีนาคม ชีวิตของคนที่เกิดวันที่2ในเดือนมีนาคมนั้นจะค่อนข้างเริ่มต้นจากความยุ่งยากเหนื่อยยากลำบากอาจจะต้องมีการเดินทางต่างทิศต่างแดนพอสมควรการงานพอใกล้จะรุ่งก็มักจะต้องมีเหตุให้หยุดชะงักหรือจะต้องเปลี่ยนกระทันหันอยู่เสมอ จะมีปัญหาในเรื่องของความรักใคร่หรือจะมีปัญหาในเรื่องของเพศตรงข้ามให้มาคิดแก้ไขหรือทำให้ตัวเองนั้นเสียสุขภาพจิต ในบางครั้งก็อาจเป็นไปได้ ในเรื่องของสภาวะจิตใจของคนที่เกิดในวันที่2ในเดือนมีนาคมนี้ควรระมัดระวังในเรื่องของจิตใจหรือความปล่อยวางบ้างก็จะทำให้คนที่เกิดในวันที่2ในเดือนมีนาคมนั้นมีความสุขอยู่บ้างอย่างไม่ยากเย็นคนที่เกิดในวันที่2ในเดือนเมษายน ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันที่2ในเดือนเมษายนนั้นเป็นคนที่ดวงชะตาค่อนข้างที่จะไปได้ไกลเลยทีเดียว แต่จะเป็นคนที่ทะเยอทะยานก็จะต้องมีคนคอยสนับสนุนซึ่งคนที่เกิดในวันที่2ในเดือนเมษายนนั้นจะมีคนมีอายุมักจะให้ความสนับสนุนช่วยเหลือตัวเองอยู่เสมอเหมาะที่จะทำงานเกี่ยวกับทางด้านการเมืองการวิจัยหรือการทดลองสิ่งแปลกๆใหม่ๆก็จะเข้ากับคนที่เกิดในวันที่2ในเดือนเมษายน เพราะดวงจะส่งให้มีชื่อเสียงเกียรติยศสำหรับคนที่เกิดวันที่2ในเดือนเมษายนนี้อย่างง่ายคนที่เกิดในวันที่2ในเดือนพฤษภาคมคนที่เกิดในวันที่2ในเดือนพฤษภาคมนั้น จะเป็นคนที่มักจะมีปัญหาเรื่องความคิดหรือสุขภาพที่ไม่ค่อยมีความมั่นคงหรือไม่ค่อยมีความมั่นใจในตนเองเท่าไหร่นักจะเชื่อคนง่ายจะทำให้ถูกชักนำไขว้เขวไปในทางที่ผิด กว่าจะฟื้นตัวได้ก็คงล่วงเลยหรือผิดพลาดมามากแล้วแต่ก็ยังโชคดีที่ในที่สุดบั้นปลายชีวิตของคนที่เกิดวันที่2ในเดือนพฤษภาคมก็จะมีความสุขในบั้นปลายของชีวิตคนที่เกิดในวันที่2ในเดือนมิถุนายน คนที่เกิดในวันที่2ในเดือนมิถุนายนนั้นปัญหาของคนที่เกิดเดือนนี้คือเป็นคนที่ไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นักส่วนดีก็จะเป็นในเรื่องของความทะเยอทะยานความไม่หยุดนิ่งของเขา ซึ่งจะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเองจะสร้างฐานะความเป็นปึกแผ่นก็จะสามารถทำได้ด้วยตนเองแต่ก็ควรจะระมัดระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะในเรื่องของช่องท้องกระเพาะและลำไส้คนที่เกิดในวันที่2ในเดือนกรกฎาคม คนที่เกิดในวันที่2ในเดือนกรกฎาคมนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีดวงชะตาขึ้นขึ้นลงลง ลำบากในตอนต้นแต่อาจจะสบายในตอนปลายชีวิตมักจะมีความพลิกผันเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจโดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องของคู่ครอง จะมีความขัดแย้งในจิตใจค่อนข้างมาก จะทำให้ชีวิตไม่ค่อยจะมีความสุขในเรื่องของครอบครัวมากนัก สุขภาพมักจะมีปัญหาเกี่ยวโรคภูมิแพ้และทางเดินอาหารคนที่เกิดในวันที่2ในเดือนสิงหาคมจะมีการตัดสินใจแบบไม่รอบคอบทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายการทำงานทำไปได้ดีจะมีคนคอยช่วยเหลือส่งเสริมอยู่เสมอ ด้วยสติปัญญาของคนที่เกิดในวันที่2ในเดือนสิงหาคมจะพอมีสติปัญญาที่จะทำให้เรื่องต่างๆนั้นที่ทุกข์ร้อนเบาบางลงและทำให้คลายใจได้ไปบ้างบั้นปลายชีวิตมักจะผันไปหาในเรื่องของธรรมะจะหาทางที่สงบเพื่อให้ตัวเองนั้นสงบจิตสงบใจและสร้างความสุขให้กับตัวเอง คนที่เกิดในวันที่2ในเดือนกันยายน เหมาะกับคนที่มีอาชีพเกี่ยวเรื่องของความบันเทิงทุกประเภท เพราะคนที่เกิดในวันที่2ในเดือนกันยายนนั้นมักจะเป็นคนที่ชอบเพ้อฝันและมักจะประสบความสำเร็จกับความเพ้อฝันได้ดีทีเดียวเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความสุขกับในเรื่องของความรักมากนัก เพราะอาจจะมีมากรักหลายคนไม่เคยลงตัวในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังอาจจะเป็นนู่นเป็นนี่เล็กๆน้อยๆทำให้รำคาญใจอยู่เสมอ แต่สุดท้ายแล้วคนที่เกิดวันที่2ในเดือนกันยายนนั้นก็มักจะมีชื่อเสียงจะมีโอกาสได้โชคลาภทำให้เป็นที่รู้จักได้เป็นอย่างดี คนที่เกิดวันที่2ในเดือนตุลาคม คนที่เกิดในวันนี้มักจะต้องฝ่าฟันจากความยากลำบากไปสู่จุดมุ่งหมายที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง จะสามารถสร้างชื่อเสียงเกียรติยศให้กับตัวเองได้อย่างไม่ยากแต่จะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัว รวมถึงในบั้นปลายชีวิตอาจจะหันเหไปกับทางด้านงานสาธารณสุขหรือการช่วยเหลืออนุเคราะห์อุ้มชูก็จะประสบความสำเร็จและรุ่งเรืองทางด้านนี้เป็นอย่างมากคนที่เกิดในวันที่2ในเดือนพฤศจิกายน คนที่เกิดวันที่2ในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้าทำให้ชีวิตจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีมีความเจริญก้าวหน้าแสดงผลงานอะไรก็จะเป็นที่ประจักษ์เป็นนักคิดนักทดลองที่ดีมีสติปัญญาแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตนเองมากนัก และมักจะลุ่มหลงในเพศตรงข้ามได้ง่าย คนที่เกิดในวันที่2ในเดือนธันวาคม คนที่เกิดที่2ในเดือนธันวาคมนั้นจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้สนับสนุนส่งเสริมให้ชีวิตนั้นรุ่งโรจน์ได้เป็นอย่างดีชีวิตจะมีเพื่อนฝูงมากมายจะก้าวหน้าด้วยการทำงานเป็นทีมหรือทำงานร่วมกับคนอื่นชีวิตจะไม่ได้เดินหน้าเพียงลำพังและจะสามารถนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดายงานที่เกี่ยวข้องก็มักจะเกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวความสวยงามอ่อนหวานแต่คนที่เกิดในวันนี้มักจะมีความรักความกังวลเกี่ยวกับลูกหรือคนในครอบครัวเป็นอย่างมากปรารถนาที่จะให้ครอบครัวนั้นอยู่ดีมีสุขค่อนข้างมากเลยทีเดียว